โอเคครับมาลุนเบิร์ก
ลุนเบิร์ก ใครเบิร์ก
แฟตริกลุงเบิร์กนะเป็นปีกปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อก่อนที่แพ้สวีเดน
ลุมเบิร์ก นี่ลุนเบิร์ก
ลุงเบิร์ก ไฟผมจืดมากเลย กาแฟซองเดียวนะแล้วใส่น้ำไปครึ่งแก้วแล้วใส่น้ำแข็งไปเต็มแก้วครับ จืดสนิท ลืมไปว่ากินเย็นไงแต่ดันชงเหมือนชงร้อน
เดี๋ยวได้สักแก้วเหมือนกันนะ
นะฮะอ่ะ
พี่เท่จูนกล้องหน่อย เฮ้ย
เดี๋ยว
พี่เท่จูนกล้องหน่อย
น้องจูนนะฮะฝากน้องจูนด้วยนะครับ I love you นะ เมื่อคืนเจอน้องจูนมาด้วย
จูนไหนนะ
จูน น้องจูนนมมีน้อยฮะ
จูน ฮะ
นะฮะ
อะไรนะ
โอเคตอนนี้สองศูนย์แล้วมาดูว่า พี พี Machinery จะตบรุ่นพี่นะ
ผมว่า
ได้ไหม
เขาผัดกันขึ้นอ่ะ
คือเขาเปลี่ยนทีมมาแต่แต่เปลี่ยนแล้วแอปนะ นะฮะมีเกียนมายืมรถผมอะ รถติดมากเลยขับรถมาโอ้โหรถดังติดติดมากแม้ทั้งมงทั้งม็อบทั้งอะไรนะ
ติดด้วยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยแล้วกว่าจะมาได้ตำรวจก็ไม่ยอมเปิดไฟแดงไฟเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องอยู่รามอินทรา
เออ
ติดม็อบที่ไหน
แถวนี้แหละนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตื่นมาแต่เช้านะเปิดมาปั๊บเก้าโมงครึ่ง เปิดมาโอ้ยยังไม่มีใครมา stream เลยฮะก็รีบออกมาเลยปั๊บขับรถปั๊บ รถติดฮะจนสุดท้ายเห็นสเกียบเอ่อมีเอ่อนายอาเคกมา
อากิง อาเคง
นายอาเคกมาเปิดผมก็เปิด stream ดูผ่านแอปไปแหละนะ
แอปอะไรฮะ
แอปใน iPhone นะ
ชื่อว่า
ยูทีวีนะตอนนี้กำลังเป็น beta key อยู่นะ
อัลฟาเบต้าเบต้า
<laughs> นะเป็น beta อยู่นะเดี๋ยวจะใช้ได้ละตอนนี้กำลัง test ระบบกันอยู่เอาตรงนี้บวกกันแล้วครับเป็นทางด้านของ พี วี พี กับ Missionary ฮะที่ซัดกันอยู่ตรงนี้นะอืม
ก็ผิดพี่พี่เซรีเอาซูเปอร์เฟนดีกว่า
ก็ พี วี พี กับ พี วี พี แล้วกันเนาะจะได้ไม่งง
โอเคได้
นะตอนนี้ พี วี พี ออกมาหนึ่งคันครับและอีกคันหนึ่งของ พี วี พี ถอยไปแล้วนะฮะมันจะงงกันไหม พี วี พี ยิง พี วี พี ตายอย่างเงี้ย
ผมยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ผมต้องพาก มีคนมาทักครับ
เนี่ยมีซูเปอร์เฟนกับ Missionary ฮะ
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
นะฮะ โอ้ยไม่ใช่หรอกครับนะ ผลภาคดีมีเยอะแยะ นะฮะผมภาคกินเกียนมั่วๆรถถังยังไม่รู้เลยครับว่ามันคือรถถังอะไร
นะอ่านผิดอ่านถูกด้วย
นะ เอออ่านอ่านอ่านมั่วๆนะ แต่ที่ได้จำขึ้นใจเลยรถถังฝั่งทนนะฮะ
<laughs>
เนี่ย เอ เอ็ม เอ็กซ์ นี่ ผมยังไม่รู้เลยว่า เอ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเกาะหน้าเกาะข้างมันเท่าไหร่ปืนมันกี่นี่กี่มิลนะ
เราไม่ไม่ได้รู้ขนาดนั้น
กระสุนมัน reload กี่วินะใส่ได้หกลูกใส่หกลูกเป็นลูกแม็กลูกตลอดนะคนขับมีกี่คนยังไม่รู้เลยนะ
ที่รู้คือคันนี้เอเอ็ก
เออ รู้ว่าคันนี้ อี สาม เนี่ยเนี่ยอันนี้ สิบสามเก้าศูนย์
โอ
นะรู้แค่นี้แหละ
้ โห
อืม <coughs> ผมไม่รู้จริงๆถ้าเกิดว่าไม่บอกรุ่นนะปิดปั๊บเนี่ย
เงิบ
ให้เห็นแค่อย่างเนี้ยตอน ดับเบิลยู ซี จี อ่ะเงิบหนึ่งอ้าวแล้วยังไงครับตรงนี้ พี วี พี ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนวะฝั่ง Missionary ครับตอนนี้กำลังจะเงิบครับโดยทางด้านของซูเปอร์เฟนครับแบทแมนโรบินฮะเอามาแล้วได้แต่แบทแมนอยู่เนี่ยมีแต่โรบิน
ซูเปอร์เฟนซูเปอร์เฟนคือดาว เลิกเล่นละ
เอาเหรออ๋อนี่ไง
ไม่ไม่ถึงไปถึงผมเลิกเล่น
แบทแมนมันไปอยู่ทีม เอ ยู ไง
จริงเหรอ
ทีม ทีมคาคาเบิลอ่ะเพราะมันเป็นแบทแมน เอ ยู นะ
เนี่ยโรบินมาแทน
ใช่ใช่ไงแบทแมนน่าจะไปอยู่แบทอยู่คาคาเบิลนะ เอ่อไอแตงในห้องอ่ะนะฮะ จบแล้วจบไวมากเห็นปะยังไม่ได้พากอะไรเลยจบแล้ว ขออภัยเพื่อนๆนะมัวแต่ฝอยอยู่สกิก็ชวนคุยนะเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายชีวิตแล้วนะฮะ จะเอามือไปแตะทองน้องนะฮะ ยังไม่ตื่นนะฮะตื่นประมาณบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่ฮะน้องน้องน้องตื่นบ่ายสามบ่ายสี่ครับเพราะว่าน้องภาคดึกเนี่ยฮะ
เคย
อืม
กูเดิน ตีสี่ครึ่งประมาณนี้ กว่าจะถึงห้องกว่าจะนอน ห้าพอดี
โปรดอย่าถามเอาไว้ตรงกลางเป็นเส้นแบ่งเขต แบ่งเขต โอเค balance ละเท่ากันละ
ปะดูเบาะดิเนี่ยดูเบาะเนี่ย
บอกมันไม่ balance ผมผมแบ่ง balance ละ
เนี่ยเกินเนี่ยล้ำล้ำเนี่ยล้ำ
คุณเปิดมาคุณไม่ปิดเลยเลยนะ ปิดปิดบ้างดิ มันหน่วงเครื่องนะ หน่วงหน่วงหน่วงมันร้องไงว่าหน่วงอะ ทุกครั้งที่มันหน่วง ไม่เคยเสียใจไม่เคยเสียดาย
แล้วไม่ออกสกายอะ
ออกทุกอย่าง กระจองออกเลย โอเคสวัสดี สวัสดีคุณกิติด้วยครับเมื่อคืนเป็นไงบ้างนะขึ้นหอหอไปไหมฮะคุณกิติ กิติข่าวสามมิติป่ะ
ให้กิติไม่ได้ขึ้นฮอ
เหรอขึ้นหอ
กิติอยู่ห้องคนขึ้นฮอ
แล้วใครที่ขึ้นหอ
ถามนี่
อ๋อรู้จักด้วยเหรอ
รู้
ถาปัดนะฮะกิติวังสาโลนะ อีกเกมเดียวเดี๋ยวผมว่ามันเจอสามสามสองอ่ะนะฮะอะไรเกิดขึ้นได้นะเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมันชอบแบบโชว์เหนือไงแบบปล่อยไว้ก่อนสองศูนย์ไงแล้วก็ค่อยตบคืนทีเดียวสามสองมันเขาจะลองอะไรบางอย่าง ผมเห็นหลายรายการละนะ รายการนี้เราเห็นบ่อยมากประมาณสี่ห้าเกมละ
เอาแต้มต่างว่าเขานับว่าไม่เกี่ยว
นะ คือเขาอยากให้เราพากกันนานๆนะไม่ใช่หรอกเขาจะเขาจะ test ดูว่าสองแผนนี้มัน work ไหมนะ เออแล้วก็ค่อยเอาจริงสองแผนค่อยค่อยกลับมาใช้แผนที่เขาใช้มาประจำ
เขาจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรวะ
มันเป็นการ test แผนไง
โอ้
ผมงงมากเลยสองคนนี้มาได้ไงเนี่ย ยิ่งคนนี้เนี่ยถ้าไม่ได้คุยสักครั้งเลย ผมมีแค่เม้นเดียวด้วย แล้วมันมาได้ยังไง